สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สถานีทุนรายการเก่งยกกำลังสาวมาสัมผัสที่เกาหลีใต้และขณะนี้นะครับเรามาอยู่บริเวณที่มีความสำคัญยิ่งของประวัติศาสตร์ของความเป็นชาติเกาหลีครับวันนี้เรามีบุคคลสำคัญครับที่อยากจะให้มาเล่าประวัติความเป็นมาและสำคัญยิ่งก็คือเป็นวิธีการในการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสถานีทุนมนุษย์ครับรออยู่กับผมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักนะครับช่วงนี้เอาละครับสวัสดีครับพี่เองครับ
สวัสดีครับ
พี่เองครับที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยอยากจะให้เล่านิดนะครับว่าประวัติความเป็นมาที่นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ครับนะบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เรียกกันว่าชองวาแดครับนะฮะในภาษาเกาหลีถ้าเกิดคนไทยเราจะรู้จักกันว่าบริเวณของทำเนียบประธานาธิบดี
ครับ ครับ
หรือจุดที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดครับนะฮะจุดนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างชาติรวมถึงคนเกาหลีเอง
อ่าฮะ ครับ
นิยมมาท่องเที่ยวกันครับนะฮะนอกเหนือจากการได้มาสัมผัสบรรยากาศความสดชื่นแล้วเนี่ยนะครับจุดนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดรวมพลังของฮวงจุ้ย
ครับ อ่าฮะ
สังเกตบริเวณด้านหลังที่เป็นภูเขาครับ
โอ้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับครับ
นะฮะด้านหลังด้านหลังที่เป็นภูเขาครับนะฮะจะมีลักษณะก้อนหินสองก้อนเปรียบเสมือนดวงตา
อ่า
นะครับก้อนหินแนวนอนเปรียบเสมือนจมูกครับนะ
แสดงว่ามุมนี้ทั้งหมดนี่คือดีที่สุด
ดีที่สุดครับ
ในเกาหลีใต้
ด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าตรงไปฝั่งนู้นจะเป็นแม่น้ำฮัน
อาจารย์นั่งนี่อาจารย์
ครับ
ด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นแม่น้ำนั่นคือจุดที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดครับนะฮะด้านหลังที่เรา
ครับ
ตรงนี้ก็ได้อาจารย์เนี่ย
เห็นนี่คืออนุสาวรีย์นกฟีนิกซ์นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของทางเกาหลีครับนะฮะนั่นก็คือนกฟีนิกซ์ครับเป็นนกที่
ครับ
ถ้าเกิดเสียชีวิตไปแล้วเจอลมพัดผ่านเขาก็จะสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง
ฟื้นได้ ครับ
นั่นคือเป็นนกที่ไม่มีวันตายฉะนั้นแล้วเกาหลีถึงแม้ว่าจะถูกนะฮะผ่านการปกครองจากประเทศต่างๆมานะครับถูกอยู่ภายใต้อาณานิคมของญี่ปุ่นมาแต่ก็สามารถพลิกฟื้นคืนขึ้นมาแล้วก็พังงาดขึ้นมาเป็นนะฮะเมืองเศรษฐกิจผู้นำของโลกด้วยเช่นเดียวกันครับนะฮะในฐานะของความเป็นผู้นำของเกาหลี
ครับ ผู้นำของโลกด้วยอืม อืม
สัญลักษณ์ของนกฟีนิกซ์ก็เลยเหยียบลูกโลกอย่างที่เราเห็น
ครับ
นะฮะ
แล้วบุคคลสามสามท่านนี่คืออะไรยังไงครับ
เอ่อเป็นลักษณะของการชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องครับนะฮะในสมัยอดีตที่เกิดการแข่งขันกันนะฮะในช่วงญี่ปุ่นเข้ามาปกครองเนี่ยมีการพรากลูกพรากพ่อพรากแม่นะครับสัญลักษณ์นี้หมายถึงความอบอุ่นของครอบครัวครอบครัวของเกาหลีจะอยู่กันอย่างมีความสุขหลังจากที่เขาได้ประกาศเอกราชจากทางญี่ปุ่นแล้ว
อ่า ครับ แสดงว่าสิ่งที่เราได้ดำเนินการไปสองสามวันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการบูรณาการเรื่องความรู้ความคิดแล้วก็เป็นเรื่องการพัฒนาตัวมนุษย์ด้วยท่านผู้ชมครับมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ทางพี่ฮันพยายามจะบอกพวกเรานะครับนั่นคือเรื่องของบริบทแห่งความเป็นชาติเกาหลี
ครับ
อยากจะรู้นิดนึงครับว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขามียุทธศาสตร์อย่างไรในการบริหารจัดการเรื่องเมืองแล้วก็ประเทศที่สามารถเป็นผู้นำของโลกนี้ได้ครับ
ผมมองว่านะฮะในส่วนของประธานาธิบดีของเขานะฮะรัฐบาลของเขามีกฎหมายค่อนข้างที่จะเคร่งครัด
ครับ ส่วนเกินส่วนเกิน
และนอกเหนือจากกฎหมายที่เคร่งครัดแล้วเนี่ยได้รับความร่วมมือจากประชาชนอย่างดี
ครับ
ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกฎหมายใดๆก็แล้วแต่ประชาชนจะรู้ทันทีว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับมีความตั้งใจมีความหวังดีที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับประชาชนประชาชนก็จะร่วมมือกัน
พวกสับสนในแนวความคิด เสื้อแดงรองเท้าเหลือง นะ
ฉะนั้นแล้วเขาจะพัฒนาไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันนะฮะทั้งรัฐบาลและก็ประชาชน
ตั้งเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น
โอ้ยขอบพระคุณมากนะครับพี่ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีอีกบุคคลหนึ่งสำคัญมากนะครับเป็นบุคคลที่นอนตีสามเหมือนกันครับอยู่กับผมแล้วนะครับพี่อาทิตย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบพระคุณ
พี่อาทิตย์ครับทริปนี้เป็นทริปที่น่าสนใจมากเป็นทริปที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการที่จะมาดูงานศึกษาเกี่ยวพันกับมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพด้วยพี่อาทิตย์ครับวันนี้ได้อะไรบ้างครับ
พูดแล้วพูดแล้วพูดเลย วันที่เรามาถึงเราก็ตั้งใจจะศึกษาดูงานเลยนะก็เราก็ไปดูงานที่มหาวิทยาลัย
ครับ
วังฮีนะฮะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัย
ครับ
top five top top ห้าของของเกาหลี เอ่อเราก็มีเจตนาจะแลกเปลี่ยนความรู้นะฮะทางด้านการบริหารจัดการนวัตกรรม เพราะว่าเป็นสิ่งที่เกาหลีใต้นี่โดดเด่นที่สุด
ครับ นะฮะ
นะฮะก็มี หลายเรื่องที่เขาโดดเด่นก็คือเรื่องเทคโนโลยีนะในแล้วก็นวัตกรรมทางด้านสินค้าวัฒนธรรม
ครับ อ่าฮะ
อ่านะเราก็อยากจะรู้ว่าเขามีเทคนิคยังไง
ครับ
นะก็หลังจากที่เราฟังจาก professor ที่มหาวิทยาลัยได้บรรยายเนี่ยเราก็เลยได้เก็บความรู้มาเยอะ
ครับ
นะว่านวัตกรรมมันไม่ได้สร้างขึ้นมาง่ายๆ
อ่าฮะ
นะมันต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนหลายเรื่องแล้วรวมทั้งต้องมีวิธีการสื่อสารด้วย
ครับ
นะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราได้ประโยชน์มา
คือการบูรณาการสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องไม่ปกติธรรมดาของของของทั่วๆไปอยู่แล้ว
ครับ ใช่
ใช่ไหมครับอยากจะให้พี่อาทิตย์แบ่งปันอีกนิดนึงฮะในโลกของเราปัจจุบันเนี่ยเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่เป็นชั้นนำเลย
อืม ครับ
แตกต่างจากไทยพอสมควรอยู่
ครับ
นะครับแล้วเรื่องพวกนี้เองเนี่ยไทยเราควรจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในประชาคมอาเซียนอย่างไรบ้างครับ
ครับสิ่งที่เราเอ่อยังวิเคราะห์ตัวเองแล้วน่าจะมีจุดอ่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็จะมีเรื่องของระบบการศึกษา
ครับ
นะครับเราการศึกษาเราเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าเราดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศก็จริงนะแต่ในความจริงๆแล้วเรามีโครงสร้างเศรษฐกิจที่ซับซ้อนฉะนั้นการศึกษาที่เราคิดว่าดีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับขนาดของเศรษฐกิจของเรานะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าการที่เราจะ ดำรงไว้ซึ่งความเป็นผู้นำในกลุ่มอาเซียนเนี่ยเราจะต้องมีความหลากหลายในระบบการศึกษาแล้วก็ต้องมีปริมาณบุคลากรที่เพียงพอให้ส่งเสริมการเติบโตของประเทศให้ได้ทุกสาขา
ครับ ทุกสาขาเลยครับ
นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องภาษาในการสื่อสารเนี่ย
อ่าฮะ
เราจะต้องไม่คิดว่าประเทศ ภาษาไทยนี่เป็นภาษาเอกลักษณ์อย่างเดียว
ครับ
เราจะต้องศึกษาภาษาคนอื่นด้วยนะเราจะได้สื่อสารก็มีความรู้สึกว่าสามารถรู้จริงจากข้อมูลนะไม่ใช่ให้คนอื่นมามาสอนเรามาแปลให้เรานะงั้นตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจว่าเราจะปรับตัวให้เร็วยังไงให้กับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่สำคัญมาก
อ่าฮะครับ
นะฮะของเราเนี่ยเราคิดว่าของเราดีอยู่แล้วเนี่ยนะจริงๆถ้าเทียบกับประเทศที่เจริญกว่าเราอย่างสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็อาจจะยังมองว่าเรายังมีอะไรต้องทำเยอะเลย
ครับ
ในระบบโลจิสติกส์ในระบบการสื่อสารนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำยังไงให้มี สภาพความเป็นอยู่นะเสมอภาคกันกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคให้ได้นะ เพราะว่าเราจะเจริญแค่กรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยเราคงไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้ว ครับโอเคเลยครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับพี่ทิพย์นะครับวันนี้นะท่านผู้ชมครับมันมีวิธีการกระบวนการเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์สู่ประชาคมอาเซียนเราพยายามอยากจะแบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมครับแล้วเรื่องเหล่านี้นะครับเราพยายามจะมาดูบริบทของเกาหลีใต้ไทยเราก็มีจุดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนยกมือไหว้ขอบคุณขอโทษแล้วสำคัญที่คือความเนื้อใจครับที่นี่ฮะบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยเป็นการยืนยันได้นะครับว่าเรามาดูกระบวนการแห่งความคิดครับไม่ได้มาลอกเลียนแบบนะครับเกาหลีใต้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งประเทศไทยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ไทยเราผมเชื่อว่าเราสามารถรองรับสู่การแข่งขันแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ
ครับ